สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ ก็กลับมาพบกับผมอีกครั้งนะครับในเกม nine yin นะครับหรือเกม เก้า อิน นะครับในเซิร์ฟเวอร์ไทยนะครับ ก็สำหรับใน part นี้นะครับก็จะมา รีวิวในส่วนของภารกิจนะครับของสำนักสันโดษนะครับในสำนักเบญจพิษ นะครับ ก็ เดี๋ยวเราจะมาไล่ทำภารกิจกันนะครับ ว่าในแต่ละวันเราต้องทำภารกิจอะไรบ้างนะครับ ที่จะทำให้เราได้ ป้ายได้ สิ่งของมาอัพ skill อัพปานกันนะครับ ก็เดี๋ยวสำหรับใน part นี้เราจะมาเริ่มที่ ตัวภารกิจ อืม อ่าตัวนี้นะครับ ภารกิจสำรวจนิกายเบญจพิษนะครับ ไม่ยากนะครับ ก็ ก็ มาที่ เอ็น พี ซี นะครับ สิงจู่เนี่ยผมอยู่อ่ามาละนะครับ ก็ โอเค ไปกันเลย อืม มาละ รับอีกรอบหนึ่ง ภารกิจนี้นะครับ มันจะให้เรา วาร์ป เนี่ยตาม เอ็น พี ซี ไป นะไม่ยากนะครับ แป๊บเดียว เราก็คลิก คุณผู้หญิงพาไปนะครับ จากนั้นก็ น่าจะเอาตรงไหนเนี่ย โอเคตรงนี้ โอเคเราก็ตีบอสโอ้โหเต็ม ฟันเป็ดแล้วเนี่ย ตีบอสตีบอสตีบอสให้ตายนะครับ ฟับโอเค มาละ ปึ๊บ ยังไม่ตาย เรียบร้อยนะครับ ก็ จบแล้ว <laughs> ไม่เยอะนะครับเดี๋ยวเราไปส่งเคสกันก่อน เราไปส่งเคสกันนะ นะภารกิจนี้ไม่ยากนะครับไวดีนะครับนะ โอเค พี่อยู่นู่น อ่าเรียบร้อยนะครับ ดูได้อะไรบ้างภารกิจนี้ได้ฟับ ได้ป้ายห้าป้ายห้าพิษนะครับสองชิ้นซื้อเสียงสองสองร้อยนะครับแล้วก็มีห่อของขวัญด้วย มีค่าบริจาคด้วยนะครับ ดูห่อของขวัญนะ ผมเปิดให้ดูเลยดีกว่านะ ห่อหนังสือกลับใจนะครับ โอเค อ่ะ เรียบร้อยนะครับสำหรับภารกิจนี้นะครับนะ โอเคสำหรับ part นี้มีเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ